ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เบื้องต้นฮังเจียนเทียนได้ระบุว่าการมาของภูตอสูรจะถือเป็นหายนะอันใหญ่หลวงแต่ไปไปมามาเขากลับพูดจาอย่างผ่อนคลายราวกับไม่รู้สึกกังวลสักเท่าใดนักฮวาเซียงเว่ถอนหายใจพลางกล่าวว่าปรมาจารย์หวังสงครามกับภูตอสูรในอดีตส่งผลให้ดินแดนทั้งสิบต่างได้รับความสูญเสียหากพวกเราต้องทำสงครามกับภูตอสูรในครั้งนี้ก็ไม่รู้เลยว่าพวกเราต้องพบเจอกับความสูญเสียมากมายเพียงใด ในครั้งอดีต นางได้รับบาดเจ็บสาหัสจากการต่อสู้กับภูตอสูรที่ทรงพลังและมันทำให้นางจดจำได้ดีว่าภูตอสูรมีความร้ายกาจและน่าสะพรึงเช่นไร จักรพรรดิเซียงเวเจ้าไม่จำเป็นต้องกังวลขนาดนั้นฮังเจียนเทียนกล่าวอืมมข้าจำได้ว่าเจ้าเคยได้รับบาดเจ็บสาหัสแต่เชื่อเถอะว่าครั้งนี้เจ้าจะไม่บาดเจ็บเหมือนกับครั้งที่แล้วมา ทำไมท่านถึงคิดอย่างนั้นฮวาเซียงเว่ขมวดคิ้วถาม เพราะพวกเรามีนายน้อยเฉินยังไงเล่า เขาจะไม่ยอมให้เจ้าบาดเจ็บอย่างแน่นอน ฮังเจียนเทียนกล่าวปนหัวเราะข้าสังเกตเห็นเขาจ้องมองเจ้าตาเป็นมัน คาดว่าเขาอยากจะลากเจ้าขึ้นเตียงเต็มทีแล้วเชื่อเถอะว่าหัวเด็ดตีนขาดเขาจะไม่ยอมให้เรือนร่างอันเช้งวับต้องบุบสลาย ตาเฒ่าฟั่นเฟือนเจ้าพูดอะไรของเจ้า เฉินเซี่ยงอดไม่ได้ที่จะสบถฮวาเซียงเว่ไม่ได้คิดมาก นางรู้ดีว่าตนเองมีเรือนร่างเย้ายวนใจชายหนุ่มจึงไม่ใช่เรื่องแปลกหากว่าเฉินเซี่ยงจะต้องการลากนางขึ้นเตียง อย่าลืมว่านายน้อยเฉินคือเทพบุตรทัพพิภพมีเขาอยู่ทั้งคนไอ้พวกภูตอสูรย่อมไม่ได้คณามือพวกเราหังเจียนเทียนกล่าวเขาเชื่อมั่นในตัวเฉินเซี่ยงอย่างสำคัญ แต่ว่าหลักฐานพลังของนายน้อยเฉินฮวาเซียงเว่หันไปมองหน้าเฉินเซี่ยงแม้จะรู้ว่าเด็กหนุ่มเบื้องหน้ามากความสามารถแต่ด้วยหลักฐานพลังที่ไม่สูงก็ทำให้นางรู้สึกกังวล เอาหน้าจงเชื่อมั่นในตัวเขาข้าเชื่อว่าเขามีวิธีแก้ไขปัญหานี้ หังเจียนเทียนกล่าวพวกเราพูดคุยกันเท่านี้ก่อนเอาไว้พูดคุยกันอีกครั้งเมื่อข้าไปถึงเมืองซิงหัวเชิญพวกเจ้าอีออหรือจ้ำจี้กันตามสบาย กล่าวจบหังเจียนเทียนก็สิ้นสุดการสื่อสารทันที ตาเท่าบัดซบฮวาเซียงเว่แค่นเสียงสาปแช่ง เดิมที่เฉินเซี่ยงคิดว่าในช่วงไม่กี่วันนี้เขาจะใช้เวลาออกสำรวจเพื่อค้นหาสมบัติพลังที่เกี่ยวข้องกับมังกรแต่กลายเป็นว่าสิ่งที่ซ่อนอยู่ใต้ผืนพิภพแห่งนี้กลับเป็นผนึกช่องทางของภูตอสูรอันน่าสะพรึงเสียอย่างนั้น พับผ่าสีเดิมทีข้าคิดว่าตนเองจะได้เก็บเกี่ยวสมบัติพลังแล้วแท้ๆเฉินเซี่ยงเม้มริมฝีปากกล่าว อันที่จริงร่างกายของภูตอสูรก็ถือเป็นสมบัติพลังเช่นกันการฆ่าพวกมันไม่ใช่เรื่องเปล่าประโยชน์แต่ขึ้นอยู่กับว่าพวกเรามีความแข็งแกร่งมากพอหรือไม่ฮวาเซียงเว่กล่าว จริงสิพี่สาวเซียงเยว่าการจ้ำจี้คืออะไรหรือ ท่านช่วยสอนข้าได้หรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าวถามขณะที่ขยับตัวเข้ามาใกล้ อย่ามาทำเป็นไร้เดียงสาไปนักเลยแท้จริงเจ้ามันคือจอมอันธพาลฮวาเซียงเว่แค่นเสียงพร้อมกับหยิกใบหูของเฉินเซี่ยง เฉินเซี่ยงดิ้นหลุดจึงผละออกห่างถ้าเช่นนั้นข้าไปให้พี่สาวสื่อหลานช่วยสอนข้าก็ได้แบร่ เจ้าอันธพาลน้อย ทั้งสองหยอกเย้ากันไปมาแต่หลังจากนั้นไม่นานประมุขนิกายดาวอัคคีและโหซิงเหยียนก็มาถึง ในยามนี้ประมุขนิกายดาวอัคคีและโหซิงเหยียนต่างแสดงสีหน้าตื่นเต้นเป็นเพราะพวกเขาคิดว่าชุมชนเฉียนหลงมีสมบัติที่เกี่ยวข้องกับมังกรซุกซ่อนอยู่และสิ่งนี้จะช่วยให้เมืองซิงหัวมีชื่อเสียงมากยิ่งขึ้น ในยามฮวาเซียงเว่สวมผ้าคลุมปิดใบหน้าทำให้ประมุขนิกายดาวอัคคีและโหซิงเหยียนไม่รู้ว่านางเป็นใครแต่ถึงกระนั้นทั้งสองก็ตระหนักได้ว่านางเป็นบุคคลที่ทรงพลัง นายน้อยเฉินข้าเกณฑ์ผู้ฝึกตนที่แข็งแกร่งของนิกายมายังที่นี่ท่านสามารถมั่นใจได้ว่าสมบัติพลังที่อยู่ในนี้จะไม่ตกต้องไปสู่มือของคนนอก ประมุขนิกายดาวอัคคีกล่าวทางด้านโหซิงเหยียนก็พยักหน้าเห็นด้วย ทั้งสองได้รับเม็ดยาทะเลจิตวิญญาณแล้วส่งผลให้ทั้งสองสามารถฝึกฝนสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ในระดับสูงและสิ่งนี้ทำให้พวกเขาเคารพเฉินเซี่ยงมากยิ่งขึ้น พวกพวกเราจำเป็นต้องปรับเปลี่ยนแผนการอย่างเร่งด่วนเมื่อครู่ข้าเพิ่งติดต่อกับปรมาจารย์หวัง เฉินเซี่ยงกล่าวชั่วขณะนั้นไปหยานชิงและเจ้าจิงจงได้เดินเข้ามาสมทบกับพวกเขา ปรมาจารย์หวังว่าอย่างไรหรือ เจ้าจิงจงเอ่ยถาม เฉินเซี่ยงถอนหายใจแล้วจึงกล่าวว่าเขาบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องดี คิดว่าทุกคนเคยได้เกี่ยวกับภูตอสูรกันมาบ้าง ประมุขนิกายดาวอัคคีและโหซิงเหยียนหันไปมองหน้ากันด้วยความตื่นตระหนกทางด้านไปหยานชิงเงยหน้านึกตรองเกี่ยวกับเรื่องในประวัติศาสตร์ฉับพลันสีหน้านั้นจึงแปรเปลี่ยน เจ้าจิงจงเคยได้ยินเกี่ยวกับเรื่องนี้และมันทำให้เขาเปลี่ยนสีหน้าในทันที ใต้ผืนพิภพของชุมชนเฉียนหลงมีช่องทางของภูตอสูรแต่ปัจจุบันมันถูกผนึกเอาไว้เฉินเซี่ยงกล่าว นายน้อยเฉินเป็นเรื่องจริงอย่างนั้นหรือ ประมุขนิกายดาวอัคคีกล่าวถามเขาไม่อยากเชื่อว่าผืนดินใต้ฝ่าเท้าจะมีช่องทางแห่งภูตอสูรซ่อนอยู่จริงๆปรมาจารย์ทั้งเป็นคนยืนยันเรื่องนี้เฉินเซี่ยงกล่าวจริงสิทุกคนคิดว่าจักรวรรดิเหียนจะตอบสนองต่อเรื่องนี้อย่างไร ไปหยานชิงและเจ้าจิงจงหันมองหน้ากันก่อนจะหันมาส่ายหัวช้าๆเรื่องของภูตอสูรเป็นดั่งตำนานที่บันทึกไว้ในคัมภีร์ประวัติศาสตร์เนื้อหาในคัมภีร์ระบุว่าพวกมันถูกกำจัดไปอย่างสิ้นเชิงและจะไม่มีวันปรากฏตัวในมหาดินแดนทั้งสิบโหซิงเหยียนกล่าว นายน้อยเฉินแล้วพวกเราจะเอาอย่างไรกับเรื่องนี้ ประมุขนิกายดาวอัคคีกล่าวถามหากภูตอสูรหลุดออกมาจริงๆเมืองซิงหัวของพวกเราจะต้องถูกพวกมันรุกรานอย่างแน่นอน พวกเราต้องเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับและจะปิดพื้นที่ชุมชนเฉียนหลงต่อไปแน่นอนว่าปราณพลังมังกรในพื้นที่สมควรมีความเด่นชัดมากขึ้นเรื่อยๆแต่เมื่อถึงเวลานั้นจะไม่มีใครฉุกคิดไปถึงเรื่องราวของภูติปีศาจเฉินเซี่ยงกล่าวหลังจากมีคนค้นพบปราณพลังมังกรพวกเราจะปล่อยข่าวลวงว่าที่นี่มีสมบัติพลังที่เกี่ยวข้องกับมังกร ทุกคนประหลาดใจในแผนการของเฉินเซี่ยงเพราะไม่เข้าใจว่าเฉินเซี่ยงต้องการปิดบังเรื่องภูตอสูรไปเพื่อสิ่งใด นายน้อยเฉินทำไมพวกเราถึงไม่รายงานเรื่องภูตอสูรให้จักรพรรดิรับรู้ ไปหยานชิงกล่าวแล้วจึงหันมองไปที่เจ้าจิงจงองค์ชายสามสามารถติดต่อและแจ้งเรื่องนี้ให้จักรพรรดิรับรู้ได้ ข้าคิดว่าจักรพรรดิและขุมกำลังอื่นๆอาจไม่เชื่อถือหรือต่อให้ยอมเชื่อแต่อาจไม่มีใครเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องนี้นี้ ปัจจุบันองค์ชายสามมีความโดดเด่นหลายฝ่ายล้วนต้องการเห็นเมืองซิงหัวพินาศย่อยยับเฉินเซี่ยงกล่าวหากภูตอสูรปรากฏตัวขึ้น พวกนั้นจะปล่อยให้เมืองซิงหัวถูกทำลายก่อนที่จะเริ่มเคลื่อนไหวเพื่อรับมือกับปัญหา สมควรเป็นเช่นนั้นจริงๆโหซิงเหยียนพยักหน้า พวกเราจะใช้ชุมชนเฉียนหลงสร้างข้อได้เปรียบข้าคิดจะแลกเปลี่ยนมันเป็นทรัพยากรโดยจะนำไปสร้างมหาข่ายพลังป้องกัน เฉินเซี่ยงกล่าวเกี่ยวกับการสร้างมหาข่ายพลังป้องกันไม่จำเป็นต้องกังวลเพราะข้ามีวิธีแล้ว แม้เฉินเซี่ยงจะไม่มีความเชี่ยวชาญในด้านนี้แต่เขาคิดจะขอความช่วยเหลือจากเซียวเซียงหลิน หากปล่อยข่าวลือเกี่ยวกับสมบัติพลังพวกเราก็สามารถขายพื้นที่ของชุมชนเฉียนหลงได้จะให้ดีที่สุดพวกเราต้องขายพื้นที่ให้กับฝ่ายตรงข้ามเฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้มข้ารู้มาว่าองค์ชายรัชทายาทกำลังมาที่เมืองซิงหัวเชื่อว่าชายคนนี้ให้ความสนใจเกี่ยวกับสมบัติมังกรเป็นอย่างมาก เรื่องนี้ให้ข้าจัดการเอง เจ้าจิงจงยิ้มพยักหน้าข้าจะเชิญมันมาที่นี่ เกี่ยวกับเรื่องภูตอสูรพวกเรายังไม่จำเป็นต้องกังวลจนเกินไปเพราะพวกมันจะไม่ได้ปรากฏตัวในเร็วๆนี้ ฉะนั้นพวกเรามีเวลาเพียงพอให้เตรียมการป้องกัน อย่างไรก็ตามพวกเราต้องคิดเผื่อสถานการณ์ที่เลวร้ายขีดสุด ดังนั้นพวกเราจะต้องสร้างมาตรการป้องกันที่รัดกุมและเมื่อถึงเวลาภัยพิบัติเมืองซิงหัวก็อาจกลายเป็นเมืองที่แข็งแกร่งที่สุดในอาณาจักรเหยียน หลังจากได้ยินถ้อยคำของเฉินเซี่ยงดวงตาของทุกคนก็เปล่งประกายอย่างคาดหวัง หากงานประลองดาวอัคคีเป็นไปตามเป้าหมาย พวกเราจะสามารถชักชวนให้ผู้คนเข้ามาตั้งรกรากในเมืองซิงหัวได้มากขึ้น เมื่อถึงเวลานั้นพวกเราจะขึ้นภาษีรายได้และได้รับทรัพยากรมากขึ้น เฉินเซี่ยงกล่าวนี้เป็นแผนการที่เขาเพิ่งกำหนดขึ้นเมื่อสักครู่ เจ้าจิงจงยังคงดำเนินงานตามแผนการก่อนหน้านั่นคือการบีบให้นักท่องเที่ยวออกจากชุมชนเฉียนหลงต้องทราบด้วยว่าบุคคลที่เข้ามาเที่ยวในชุมชนเฉียนหลงส่วนมากมักเป็นนายน้อยจากตระกูลที่มีความมั่งคั่งแห่งอาณาจักรเหยียน แม้นายน้อยจากตระกูลที่มีความมั่งคั่งจะค่อนข้างมีอิทธิพลแต่เมื่ออยู่ต่อหน้าองค์ชายสามพวกมันก็ไม่กล้าหยิ่งผยองแม้แต่น้อย เจ้าจิงจงตระเวนไปตามภัตตาคารแห่งต่างๆเขาเชิญนายน้อยหลายคนออกไปจากชุมชนด้วยน้ำเสียงที่เป็นมิตร สิ่งนี้ทำให้ทุกคนยินยอมออกจากชุมชนเฉียนหลงแต่โดยดี แม้ชายหนุ่มเหล่านั้นยอมออกจากชุมชนเฉียนหลงโดยไม่ปริปากบ่นแต่ทุกคนล้วนมีความสงสัยว่าทำไมองค์ชายสามถึงทำเช่นนี้ เพราะเห็นได้ชัดว่ามันคือการตัดช่องทางธุรกิจของตนเอง ทั้งที่ชุมชนเฉียนหลงกำลังได้รับความนิยมแต่แล้วจู่ๆองค์ชายสามต้องการปิดสถานที่เสียอย่างนั้นประเด็นดังกล่าวกระตุ้นให้ผู้คนจำนวนมากเกิดความอยากรู้เห็น เนื่องด้วยชุมชนเฉียนหลงเป็นสถานที่ขององค์ชายสามแม้จะมีความอยากรู้เห็นมากเพียงใดแต่ก็ไม่มีใครกล้าลักลอบเข้าไปตรวจสอบ เมื่อถูกเชิญออกจากชุมชนเฉียนหลงเหล่านายน้อยจากตระกูลมั่งคั่งก็ทำได้เพียงกลับไปปักหลักอยู่ที่เมืองซิงหัว แน่นอนว่านายน้อยเหล่านั้นมีการแจ้งเรื่องนี้ให้ผู้อาวุโสได้รับรู้ในทันทีเพราะต้องไม่ลืมว่าหลายคนมีความมั่งคั่งจึงไม่แปลกที่จะมีตระหยกสื่อสารติดตัว ปัจจุบันมีผู้อาวุโสหลายคนจากตระกูลนักพรตหรือขุมกำลังอื่นๆนำพารุ่นเยาว์เดินทางมาที่เมืองซิงหัวโดยตั้งใจจะให้รุ่นเยาว์ของตนเข้าร่วมงานประลองดาวอัคคีขณะที่มีอาวุโสบางส่วนนำพารุ่นเยาว์มาเปิดหูตา หลังจากผู้อาวุโสเหล่านั้นได้รู้ว่าชุมชนเฉียนหลงปิดตัวอย่างกระทันหันพวกเขาก็รู้สึกแปลกๆกับเรื่องนี้และเมื่อเห็นว่ารุ่นเยาว์กลับมาที่เมืองซิงหัวพร้อมกันเป็นจำนวนมากอาวุโสเหล่านั้นก็ยิ่งแปลกใจมากขึ้น ธุรกิจในชุมชนเฉียนหลงกำลังเจริญรุ่งเรืองแต่แล้วไฉนจึงปิดตัวอย่างกระทันหัน คำถามนี้ผุดขึ้นในใจของผู้อาวุโสจำนวนมาก พวกเขาเหล่านั้นรู้ดีว่าองค์ชายสามกำลังพัฒนาความแข็งแกร่งก็สมควรต้องสร้างรายรับจำนวนมหาศาลจึงจะถูกต้อง ดังนั้นการปิดตัวชุมชนเฉียนหลงจึงเป็นสิ่งที่ผิดวิสัยอย่างเห็นได้ชัด เพียงไม่นานหน่วยสอดแนมจากขุมกำลังต่างๆก็ได้รับมอบหมายให้ตรวจสอบสถานการณ์ของชุมชนเฉียนหลง เฉินเซี่ยงยังคงอยู่ในชุมชนเฉียนหลงแต่ทางด้านประมุขนิกายดาวอัคคีและโหซิงเหยียนได้กลับมาที่เมืองซิงหัว เฮยเฮยหยานสั่งการให้คนของเขาปล่อยข่าวลือว่าภายในชุมชนเฉียนหลงเต็มไปด้วยสมบัติพลังจำนวนมากและการที่ปรมาจารย์ทั้งเลือกสถานที่แห่งนั้นเป็นทำเลที่ตั้งก็เป็นการบอกใบ้ให้องค์ชายสามมีการเก็บเกี่ยวสมบัติพลัง ในเวลาเพียงครึ่งวันเมืองซิงหัวก็มีข่าวลือว่าชุมชนเฉียนหลงกำลังจะมีสมบัติมังกรปรากฏตัว ผู้คนจำนวนมากสามารถเข้าใจได้ว่าสมบัติมังกรก็คือสมบัติพลังที่มีความเกี่ยวข้องกับมังกรนั่นเอง ทางด้านหน่วยสอดแนมที่ถูกส่งออกมาตรวจสอบสถานการณ์ของชุมชนเฉียนหลงยังไม่สามารถยืนยันข้อเท็จจริงใดๆได้ ดังนั้นกลุ่มอำนาจและขุมกำลังหลายฝ่ายจึงมีแผนส่งตัวบุคคลระดับปรมาจารย์ไปตรวจสอบ แม้ปัจจุบันเมืองซิงหัวจะเต็มไปด้วยผู้ฝึกตนที่ถูกขนานนามให้เป็นปรมาจารย์แต่ปรมาจารย์เหล่านั้นมีความสามารถไม่มากนัก เฉินเซี่ยงไม่กังวลว่าใครจะค้นพบเกี่ยวกับเรื่องของภูตอสูรเนื่องจากการตรวจสอบถึงแง่มุมนี้เป็นไปได้ยากและหากไม่ใช่เพราะสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ระดับสูงฮวาเซียงเว่จะไม่ค้นพบอย่างแน่นอน หลังจากเหยียนซือหลานได้ยินข่าวลือนางก็สามารถคาดเดาได้ว่าข่าวลือดังกล่าวมีความเกี่ยวข้องกับเฉินเซี่ยง เฉินเซี่ยงไม่ได้บอกเรื่องภูตอสูรให้เหยียนซือหลานรับรู้เพราะเขาไม่ต้องการให้นางเป็นกังวลนอกจากนี้ฮวาเซียงเว่ยังคิดเหมือนกันกับเขา ดังนั้นเฉินเซี่ยงจึงบอกเหยียนซือหลานแค่ว่าชุมชนเฉียนหลงกำลังจะมีสมบัติมังกรปรากฏขึ้น ปัจจุบันพื้นที่ด้านนอกชุมชนเฉียนหลงมีหน่วยข่าวกรองจากขุมกำลังต่างๆปรากฏตัวมากขึ้นเรื่อยๆเฉินเซี่ยงบอกกับเจ้าจิงจงว่าไม่จำเป็นต้องโจมตีคนเหล่านั้นเพราะทุกฝ่ายมองว่าเจ้าจิงจงเป็นเจ้าของเมืองซิงหัวขณะที่การโจมตีคนเหล่านั้นย่อมก่อให้เกิดความขุ่นเคืองซึ่งจะส่งผลในแง่ลบต่อเมืองซิงหัวโดยตรง เฉินเซี่ยงต้องการกลุ่มอำนาจหรือกลุ่มธุรกิจอื่นๆย้ายมาตั้งรกรากในเมืองซิงหัว ดังนั้นเขาจึงต้องให้เจ้าจิงจงวางตัวเป็นกลางและแสดงออกถึงความใจกว้างเข้าไว้ ไปหยานชิงขอตัวกลับไปที่เมืองซิงหัวเนื่องจากเขามีงานสำคัญต้องกำกับดูแลและนั่นคือการขยายอาณาเขตเมืองซิงหัว พวกเขาหารือเรื่องการขยายเมืองกันแล้วและได้ข้อสรุปว่าจะขยายเมืองซิงหัวให้มีขนาดเทียบเท่ากับเมืองหลวงแห่งอาณาจักร แน่นอนว่าการขยายเมืองซิงหัวจะทำให้สามารถรองรับผู้คนได้มากขึ้นและด้วยข่าวลือเกี่ยวกับสมบัติมังกรในชุมชนเฉียนหลงย่อมดึงดูดให้ผู้ฝึกตนระดับสูงแห่แหนกันมาที่เมืองซิงหัว หลังจากปรมาจารย์หลายคนเดินทางมาถึงพื้นที่ด้านนอกชุมชนเฉียนหลงต่างก็ใช้วิธีการที่ตนเองเชี่ยวชาญตรวจสอบก่อนจะยืนยันได้ว่าพื้นที่ด้านในชุมชนเฉียนหลงมีปราณพลังมังกรปรากฏขึ้นแต่ด้วยข่าวลือเกี่ยวกับสมบัติมังกรจึงไม่มีใครครุ่นคิดถึงเรื่องราวของภูตอสูร เมื่อยืนยันได้ว่าชุมชนเฉียนหลงมีปราณพลังมังกรปรมาจารย์เหล่านั้นก็เร่งส่งข่าวกลับไปที่กลุ่มอำนาจหรือขุมกำลังที่ตนสังกัดอยู่เพื่อให้ต้นสังกัดส่งคนมาสมทบ แน่นอนว่าพวกเขาไม่กล้าบุกเข้าไปในชุมชนเฉียนหลงเนื่องจากมันเป็นสถานที่ขององค์ชายสามแต่ที่พวกเขาระดมกองกำลังมาที่นี่ก็เป็นเพราะหลายฝ่ายคาดเดาว่าการปรากฏของสมบัติมังกรอาจเป็นปรากฏการณ์ที่รุนแรงหากเป็นบุคคลที่มีความสามารถประกอบกับมีโชคก็มีโอกาสได้รับการเก็บเกี่ยวเช่นกัน เมื่อยืนยันได้ว่าไม่มีใครกล้าเข้ามารุกรานชุมชนเฉียนหลงเฉินเซี่ยงก็ตัดสินใจเดินทางกลับมาที่นิกายดาวอัคคี แม้ว่าชื่อเสียงของประมุขนิกายดาวอัคคีและโหซิงเหยียนจะไม่ได้เป็นที่ลือเลื่องไปทั่วอาณาจักรเหยียนแต่ถ้ากลุ่มอำนาจหรือขุมกำลังฝ่ายอื่นต้องการมาที่เมืองซิงหัวก็สมควรมีการตรวจสอบเกี่ยวกับกลุ่มอำนาจและขุมกำลังประจำเมืองซิงหัวอย่างแน่นอน ดังนั้นการที่โหซิงเหยียนและประมุขนิกายดาวอัคคีส่งคนเข้าไปเฝ้าระวังชุมชนเฉียนหลงย่อมทำให้ขุมกำลังฝ่ายอื่นตระหนักได้ว่าพวกเขามีความเกี่ยวข้องกับองค์ชายสามโดยตรง ห้าวันก่อนที่งานประลองดาวอัคคีจะเริ่มขึ้นองค์ชายรัชทายาทได้เดินทางมาถึงเมืองซิงหัว หังเจียนเทียนก็กลับมาถึงเมืองซิงหัวแล้วและการมาที่นี่ขององค์ชายรัชทายาททำให้เขาไม่จำเป็นต้องคอยจับตาการเคลื่อนไหวของมัน ดังนั้นเขาจึงสามารถพักผ่อนและจัดการธุระของตนได้ หังเจียนเทียนเข้าพักในโรงเตี๊ยมชางเทียนตามเดิมโดยเปิดโอกาสให้ผู้นำกลุ่มธุรกิจต่างๆได้เข้าพบ ในระหว่างที่เฉินเซี่ยงเข้าพักในนิกายดาวอัคคีเขายังคงสร้างความคุ้นเคยกับสาวกคนอื่นๆต่อไป เข้าสู่ยามค่ำเฉินเซี่ยงได้เดินทางไปยังโรงเตี๊ยมชางเทียนอย่างลับๆภายในห้องโถงรับรองหน้าห้องรับแขกของหวังเจียนเทียนมีบุคคลสถานะสูงส่งมารอเข้าพบเขาเหมือนเช่นเคยจะเห็นได้ว่าปรมาจารย์หวังผู้นี้ได้รับการยกย่องจากผู้คนจำนวนมาก แม้กระทั่งองค์ชายรัชทายาทก็ยังต้องเข้าคิวรอพบกับปรมาจารย์หวังแต่ด้วยการที่ฮังเจียนเทียนรอพูดคุยกับเฉินเซี่ยงวันนี้เขาจึงอนุญาตให้แขกไม่กี่คนได้เข้าพบขณะที่บอกให้องค์ชายรัชทายาทและคนอื่นๆกลับไปก่อน นายน้อยเฉินก่อนหน้านี้ท่านสั่งให้ข้าจับตาการเคลื่อนไหวขององค์ชายรัชทายาทแต่ใครจะคาดคิดกันล่ะว่ามันจะมาขอพบข้าด้วยตัวเองฮังเจียนเทียนกล่าวปนหัวเราะ ตาเท่าหวังปัจจุบันชุมชนเฉียนหลงกลายเป็นที่ดึงดูดขุมกำลังจำนวนมากแต่ก็ยังมีหลายฝ่ายที่ไม่แน่ใจว่าข้างในจะมีสมบัติมังกรเฉินเซี่ยงยิ้มอย่างมีเลสไน สบายใจได้ข้าจะจัดการเรื่องนี้ให้ท่านเอง ข้าเดาได้เลยว่าท่านต้องการหลอกล่อองค์ชายรัชทายาทเพื่อขายพื้นที่ชุมชนให้กับมันฮังเจียนเทียนกล่าวด้วยรอยยิ้มชั่วร้ายใครจะคาดคิดกันล่ะว่าทายาทแห่งเทพบรรพกาลท้าพิภพจะเป็นนักต้มตุ๋นตัวยง จะว่าไปแล้วข้ายังกังวลว่าการล่อลวงครั้งนี้จะทำให้ชื่อเสียงของปรมาจารย์ฮังไม่น่าเชื่อถืออีกต่อไปเฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้มหลังจากท่านล่อลวงองค์ชายรัชทายาทได้สำเร็จแล้วมันได้ค้นพบความจริงในภายหลังท่านจัดการกับเรื่องนี้อย่างไร ลองภูติปีศาจได้ปรากฏตัวเสียแล้วขุมกำลังทั่วทั้งอาณาจักรเหยียนย่อมไม่มีเวลามารับฟังเรื่องไร้สาระขององค์ชายรัชทายาทและที่สำคัญองค์ชายรัชทายาทจะต้องเป็นเหยื่อสังเวยรายแรกของภูติปีศาจ ฮังเจียนเทียนกล่าวแล้วทีนี้ท่านคิดว่าชื่อเสียงของข้าจะได้รับผลกระทบหรือไม่ ยามนี้เฉินเซี่ยงรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นเพราะดูเหมือนเจ้าจิงจงจะไม่จำเป็นต้องต่อสู้กับองค์ชายรัชทายาท จริงสิองค์ชายรัชทายาทต้องการให้ข้าตรวจสอบจิตวิญญาณดาบที่อยู่กับมัน ท่านมีแผนแย่งชิงจิตวิญญาณดาบหรือไม่อย่างไร ฮังเจียนเทียนกล่าวถามหากท่านปล้นชิงจิตวิญญาณดาบไปก่อนแผนการล่อลวงให้มันซื้อชุมชนเฉียนหลงอาจต้องล้มเหลว ก่อนหน้านี้เฉินเซี่ยงเคยมีความคิดจะใช้เปลวเพลิงมังกันครามและวิหกเพลิงเข้าควบคุมจิตวิญญาณองค์ชายรัชทายาทแต่เจ้าจิงจงบอกว่าองค์ชายรัชทายาทไม่ถูกควบคุมได้ง่ายๆดังนั้นเขาจำเป็นต้องพิจารณาถึงวิธีการอื่น ข้าจะลองหาวิธีฉกชิงมาอย่างลับๆหากมันพักอยู่ในเมืองซิงหัวย่อมมีโอกาสให้ข้าลงมือเฉินเซี่ยงยิ้มอย่างมั่นใจถึงอย่างไรมันก็เป็นผู้สืบทอดบัลลังก์จักรพรรดิอาณาจักรเหรียญ ฉะนั้นท่านต้องระวังให้มาก หังเจียนเทียนกระตุ้นเตือน
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ